สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน บรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้อง ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกบักแฮง สาวนางก็ได้ไปเก็บผักหวานมา ตอนไปเก็บเฮาก็บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้อง ฝนมันตกคือนั่นนี่แหละ สาวนางเฮาก็มาฮอด นี่เฮาก็ไปชมกันเลยผักหวานเนาะพี่น้องเนาะ ได้หลายส่ำใด ได้น้อยส่ำใดเนาะ เด้อพี่น้องผักหวานนี่ พากันไปเก็บมาได้หลายๆ พี่น้องเอ้ย มื้อแลงเฮาแกงผักหวาน ใส่หยัง ใส่หวายบ่ มีซะบ่หวาย
มีหวาย มีกบ
เออ หวาย แกงใส่อึ่งเนาะ
อึ่งก็ได้ กบก็มี
แกงใส่อึ่งเอา มื้อนี้เฮาสิเอาหวายมาปอกเด้อพี่น้อง เด็ดจิหล่อไปขุดมื้อเช้านี่พี่น้อง กับแมงขนูน เฮาก็สิอ่อมใส่กัน แกงใส่กันเลย ดอกกระเจียวเด้อพี่น้อง โอ้ แมงขนูนบ่น้องมิว
ตัวนี้บ่ปอกก็ได้เนาะ ตัวนี้
นี่ดอกกระเจียวนี่พี่น้อง ตัวจูม ตัวบาน ตัวแก่ก็มี เด็กๆ เพิ่นเก็บ
เฮานี่เก็บตัวแก่
เนาะ อันนี้เฮาก็ต้มมาเนาะ พี่น้องเอ้ย ทางกำลังแห้ง ฝนตกมาอีกแล้ว เที่ยวบ่ได้อีกแล้ว ทางนี้เที่ยวได้อยู่ ผู้ทางหม่องคือมื้อน่ะพู้นแหละ เที่ยวบ่ได้ ได้ย่างเอา อุ้มแม่ยังบ่อุ้ม
ดอกกระเจียว
ร้านเห็ดของหวานออก
อันนั้นกับป้าเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นยังบ่ทันเข้ากล้อง อันนั้นยังอาย <laughs> นี่ มันก็บรรยากาศยามแลงนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไฟฟ้ากะดับ บัดนี้เฮ็ดได้บัดนี้ ฝนตกยามใดไฟฟ้าดับยามนั้น นั่นแหละ อยู่เขตนอกคอกนาเฮา นะพี่น้อง นี่หวายโคก หวายหัวน้อยเด้อพี่น้อง
หวายขม หวายขม
หวายขมหั้นนะ แล้วก็สิมาแกงใส่ผักหวาน เสียงดังก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันฝนตกหั้นนะ ไฟฟ้ากะดับพี่น้องเอ้ย บัดนี้บ่าวอุ้มลาวก็สิมาสอม ตัดหัวดำๆ นี่เลยออกพี่น้อง ตัดออก เฮาก็มาสอมแล้วก็อ่อมแกงใส่ มีอึ่งแน่ อึ่งที่เฮาซื้อมื้อเช้านี่เด้ เดี๋ยวสาวนางสิให้เบิ่ง เด้พี่น้อง อึ่งตัวมื้อเช้านี่เด้
แม่ปอกก็ได้แม่
สาวนาง
แม่
เพราะเฮาซื้อมื้อเช้านี่แหละ ป้าเพิ่นเป็นคนซื้อ บ่าวอุ้มเพิ่นก็มาสอมหวายเด้อพี่น้อง ตัดหัวดำๆ นี่ออก
นี่บ่ มันอ่อนเลยนะ
เออ พอแล้ว
นี่เนาะ ปาดเลยบ่
บ่ปาดก็ได้ มันน้อยละ บ่ได้คมติเนาะหวายนี่เนาะ
ผมบ่แห้ง
คมบ่แฮง คือหวายตัวใหญ่บ่
ใส่กบเอาบ่ ใส่กบหรือใส่อึ่งเลย หอย
ใส่อึ่งเอา
แล้วแต่ใส่หยังก็ใส่
เอากบแล้วคือสิแซ่บเนาะ
บัดนี้เฮาก็แล้วเด้อพี่น้อง เฮาก็ซ่อมหวายน้อยแล้ว แล้วก็ล้างผักหวาน แล้วก็อึ่งสาวนางลวก แล้วก็ใส่ขี้แล้วเรียบร้อย แล้วก็มีจิหล่อนำได้พี่น้องเอ้ย นางห้องใต้ดิน แมงจิหล่อ บัดนี้เฮาก็มาเกียมแกงกันเลย สาวนางสิตำข้าวเบือก่อนเด้อพี่น้อง บัดนี้สาวนางสิตำข้าวเบือก่อนเด้อพี่น้อง ฝนตกไฟฟ้าก็ดับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินก็ยาก ฝนตกฟ้าลมฟ้าแตกก็บ่ได้ บ้านนี่ค่ะ ฝนตกยามใดแล้วไฟฟ้าดับโลด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ยาก ย่านฮอดมื้ออื่นเช้าพุ้นแหละ ไฟฟ้าจั่งได้มา ฟ้าดังเด้อพี่น้องเด้อ สาวนางก็ตำข้าวเบือแล้ว สาวนางก็สิขลนให้มันแตกๆ เด้อพี่น้อง แล้วเฮาก็จั่งสิเอาไปใส่หม้อ มันจั่งบ่เป็นก้อนข้าวเบือ บัดนี้เฮาก็เอาไปใส่หม้อกันเลย บัดนี้เฮาสิเอาอึ่งลงก่อนเด้อพี่น้อง
นี่มีผักหวาน
อึ่ง อึ่ง จิหล่อ
จิหล่อ <laughs> น้อยเดียว
กะหวายเด้อพี่น้อง
หวายเนาะ ก่อนอื่นเอาอึ่งลงก่อนเนาะ ก่อนอื่น
แม่น ก่อนอื่นเฮาเอาอึ่งลงก่อนเด้อพี่น้อง
เพื่อมันสิสุก
มาต้มอึ่งให้มันเปื่อยก่อนเด้ จิหล่อนี่ก็เอาลงสักหน่อยเดียวนะ เอาใส่ไว้
หวายเอาลงเลย
หวายบ่ ถ้าอึ่งมันเปื่อยเฮาต้องเอาหวายลง มันสิขมในต้มเลย อึ่งเฮาก็สุกแล้วเด้อพี่น้อง เฮาก็สิเอาข้าวเบือลงไปเลย เฮ็ดกินอยู่เฮือนครัวกับบ่าวอุ้มเด้อพี่น้อง บ่าวอุ้มเพิ่นเฮ็ดซอย
ไฟฟ้าก็ดับ
ไฟฟ้าก็ดับ บัดนี้เฮาก็ปาข้าวเบือสุก เฮาจั่งเอาตองปลาแดกลง แล้วก็เอาผักหวานลงพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิเอาปลาแดกลงเด้อพี่น้อง บัดนี้สาวนางจะเอาแป้งนัวลงเด้อพี่น้อง ซ้อนหนึ่ง
ซ้อนน้อย ซ้อนน้อย
ซ้อนน้อย ใส่เกลือเด้
โอ้ย ผู้ซอยเนาะ ก็ต้องเตรียมเกลือ เตรียมแป้งนัวอยู่แล้วพี่น้อง
ผู้ซอยได้บ่อุ้ม ใส่เกลือนำเด้อพี่น้องหน่อยหนึ่ง
ซอยแม่ครัว
อึ่งเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้อง เฮาก็เอายอดหวายลงไปเลย
ตามด้วยผักหวานเนาะ
ผักหวานก็เอาลงเลย ตามด้วยผักหวานเด้อพี่น้อง
ชั่ว
ว้าว
มา
แกงผักหวาน
เอาลงหน่อยเนาะ พอแล้ว คนละตอกก็พอ
บัดนี้เฮาก็จะเอาผักนางตู่ลงเลยพี่น้อง
น้ำไผ่ หอมจวดเลยพี่น้องเอ้ย คักขนาด
แซ่บๆ เด้อพี่น้องเอ้ย กลิ่นหอมตวดขึ้นมาแล้วผักนางตู่ อาหารบ้านนอกเฮา แกงผักหวานใส่ยอดหวาย แล้วก็อึ่ง มีจิหล่อ บัดนี้สาวนางก็ซีมกันเด้อพี่น้อง หอมผักนางตู่เด้
หอม
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย บัดนี้เฮาก็สิมาต้มดอกกระเจียวกันเลยเด้อพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ค้างหม้อน้ำไว้ลวกดอกกระเจียวเด้อพี่น้อง ต้มดอกกระเจียวใส่ใบผักติ้ว บัดนี้เฮาก็ต้มดอกกระเจียวเด้อพี่น้อง น้องมิวเพิ่นเอาลงซอย
มือกรุ๊บ มือกรุ๊บ
จับลงนี่ลูก
เชฟบ่นี่ เชฟต้มดอกกระเจียวบ่นี่ ฮะ น้องมิว
เก็บลง
ต้องทีละดอกอีก
ใส่ใบผักติ้วนำเด้อพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ใส่เกลือไปนำเด้อพี่น้องหน่อยหนึ่ง พอให้ดอกกระเจียวนัวๆ แหน่ บัดนี้ก็ตามด้วยแป้งนัวเด้อพี่น้อง หน่อยหนึ่ง
สบายดีจ้าพี่น้อง
น้องใหม่ลูก
สบายจ้าพี่น้อง
ใส่ผ้ากระดับนะลูกเนาะ
ลงมาแต่เฮือน
เพิ่นแล่นลงมาแต่เทิงเฮือนเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้แล่นลงมาแต่เฮือน
มาแต่ฮ้านป้าบ่ พากันนั่งกินข้าวกับปิ้งซี้นหลอดเด้อพี่น้อง ซี้นแห้งแดดเดียว สาวนางก็นั่งป้อนข้าวเพิ่นอยู่ กับน้องใหม่น้อง นี่ดอกกระเจียวเฮาก็สุกแล้วเด้อพี่น้อง บ่าวอุ้มเพิ่นก็สิตักขึ้นเลย
กินดอกติ้วเลย
ตักทั้งผักติ้ว
จ้า
วันนี้เฮาก็แล้วเด้อจ้าพี่น้อง แกงผักหวานใส่อึ่งใส่ยอดหวายแล้วก็มีจิหล่อนำเด้อพี่น้อง เฮาก็ตักใส่สองถ้วยกันเลย แจ่ว แล้วก็ดอกกระเจียว บัดตอนกินแล้วสาวนางสิบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้อง เพราะว่าไฟฟ้าดับหั้นนะ เฮาบ่มีไฟใส่ สาวนางก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้สาวนางก็สิขอลาไปก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
ให้จ้อนเจ้านันพาแซ่บแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อพี่น้อง